เด้อเอ้ยหาซองอย่างเด้เนาะ ฮะเห็นบ่ลูกเข้าได้บ่ เอื้อยคีมปิดไว้แล้ว <laughs> หาซอง เอื้อยคีมปิดสวนไว้แล้วลูก อืม หาซองแล้วหาซองทางเข้าแล้วป้าลุงเอ้ย ใช่ลูกหันมาสบายดีป้าลุงแน่ลูก จ้าลูกเฮ้ยเนาะ เอาทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะสบายดีตอนแรงๆ ตะเวนค่อยค่ำแรงลงเลยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจักจักโมงพี่น้องเนาะสี่โมงครึ่งสี่โมงแรงพี่น้องเอ้ย พาสาวน้อยลงมาเบิ่งสวนผักของ อ่าสามสาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้ครีมไอ้นี่ไอ้กิ้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดสวนผัก อยู่แคมเพื่อนนี่แหละเนาะ กำลังเป็นรูปเป็นร่างพี่น้องเอ้ยกำลังเป็น อ่าหัวเนาะเพิ่นไปตัดไม้มาเฮ็ดหัว ตัดไม้สังไพมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็เอามุ้งขังเนาะเพื่อกัน ไก่พี่น้องเอ้ยเนาะกันเป็ดกันไก่ ไม่ให้เข้าไปสะพัก อินเตอร์มาซอยเอื้อยบ่ลูกมาใส่ฮัดเกิบให้ไอเตอร์แล้วเอาเกิบลงมาให้ไป อ่ะข้าวเนี่ยอ่ะ ป้อนข้าวกับอันชิ้นไก่พี่น้องเนาะชิ้นไก่บ่กินก็เลยบายเกลือให้เพิ่นกินกินแน่ <laughs> ป้าลุงว่า อ่าบ่ฟ้าให้เพิ่นกินนมว่าซั่นเนาะอ่าเพิ่นจังกินข้าวเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย นี่แหละยังบ่ได้กินนมอยู่ป้อนกับปิ้งไก่ก็บ่กินพี่น้องเอ้ย เลยบายเกลือให้สงสัยมากินบายเกลือ บ่มากินกับซี้นกับไข่ <laughs> เจ้เฮ้ยคึกได้เพิ่นก็ได้ คึกบ่ลูกไปแม่ไปเฮ็ดซอยเอื้อยไปหั่นน่ะเอื้อยเอาแนวคุมไว้อยู่พู้ ยังบ่ได้อันเฮ็ดนานมันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แหละเพิ่นเฮ็ดสวนแล้ว จังมาอ่าขุดนานพี่น้องเอ้ยนานพักมันจะเพิ่นสิปลูกผักหยังแหละเนาะ อืม <laughs> เริ่มเลยลูกละมันบาดมือนะฮะ บาดมือนะฮะอ่ะอ่ะอันนี้อ่ะเข่าเนี่ยอ่ะลูกอ่ะ อ่ะเข่าเนี่ย แก้มแตกพูดปลาลุงเอ้ยยังบ่เศร้า <laughs> แต่ว่าไข้แน่แล้วเนาะอยากแห้งแล้วเมื่อวานนี่แดงตองอยู่ ทางปาเตอร์เพิ่นก็ยังบ่มาเนาะอ่าเพิ่นซื้อในพักมาเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ว่าสิปลูกตอนแรกนี่แหละเว้นนี่เพิ่นปลูกได้นานนึงเพิ่นว่าเนาะ อ่าสาวนางว่าถ้าตอนแรกถ้ามันแดดบดก่อนจังสิไปปลูกซอยเพิ่น แต่ว่าเพิ่นยังบ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะไปรับไอ้ต้า มาแต่โรงหำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมาเนาะ เอาถ้าเพิ่นอีกจักหน่อยเพิ่นได้จักเพิ่นสิมาไว้มาซ่ามื้อนี้เพราะว่า ยันว่าเพิ่นพาลูกเพิ่นไปดินบุญพี่น้องเนาะดินบุญวันศาสตร์วันที่หนึ่งวันที่สองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมาอยู่ยันว่าเพิ่นพาลูกไปขี่มังเด้งดึงหม้อเนาะตือ ยังบ่มา เลยเซอกับไอ้ตา อืมแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่กินได้หลาย บ่ใส่หัดเกิบ <laughs> เกิบอยู่เพื่อนป้าเพื่อนให้ไอ้เตอมาให้ ทุจ้า ทุจ้า หัวหยองหัวยองเอ้ยหากระตื่นนอนปะลุงเลยเนาะ พาเพิ่นย่างเลาะป้อนข้าวก่อนยามแลง ให้ลูกไปไปเฮ็ดซอยเอื้อยไป เออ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  เฮ็ดซอยเอื้อยไป พอได้กิน สมพักขั้นไหน <laughs> พอได้กินสมพักน้ำเอื้อยได้ค่ะ อืออือเอ้ยเพิ่นกินอยู่พี่น้องไอ้เนาะใบเกลือหลายคำเติบได้ได้นี่ ป้อนกับปิ้งไก่ก็บ่กินมากินนี่ บ่แซ่บบ่ลูกมันบ่แซ่บบ่ ผมมันนะ <laughs> อืมได้แน่มานะลูกอะ แก้มแตกบ่ลูกบ่ แห้งแล้วแก้มแห้งแล้ว อืมเอิ้นเอื้อยเด้อลูก เอาไปเบิ่งเอื้อยไปเบิ่งเอื้อยเฮ็ดไป ยายายา อายายายา เฮ็ดเด้อเฮ็ดขาดของเอื้อยได้หาได้ <laughs> มันขาดของเอื้อยได้ลูก เออมันล่มได้เอื้อยยังเฮ็ดอันนั่นอยู่น่ะ เอาเสียมตำลงคักๆมันจังแน่นเนาะ <laughs> เฮ็ดแห้งเด้อเอื้อยว่ะมันสิล่มเอื้อยว่ะ <laughs> อ่ะเอาละอืมแซ่บบ่หรือว่ากับใบเกลือนะฮะ เบิ่งหยังเบิ่งงัวนะ เอิ้นดูเอิ้นหม้อดู อืมหม้อ <laughs> ไปบ่ลูกสิไปบ่บุญที่สองอะไปบ่ แม่แม่ <laughs> ไปบ่บุญที่สองไปบ่ลูก บ่ได้ไปนะหมู่ดอกปลาลุงเลยเนาะบ่มีรถมีราง อยู่เฮือนนี่แหละนอนอยู่เฮือนเนี่ยอ้าได้ได้ได้ล้มไหมลูก ไม่เสียบนะหามาไว้เอาพี่เอาพี่ เบิ่งแม่ไปเอาเกิบให้ก่อนปะไปเอาเกิบก่อนปะทิมทิมข้าวนะลูกทิมทิมให้ม้าลูก เบิ่ง ทิมให้ม้าลูกเออเฮ้ยเบิ่งเบิ่งมือไม่ได้ขี้ดินนี่นะอ้าตะเต็มปาก เอาแม่เช็ดให้ก่อนมึงลูกไปใส่เกิบมาปะลุงเลยเนาะ ลูกไม่ลูกอย่าจับอย่าจับอย่าจับ ลุกขึ้นลุกขึ้นไปเบิ่งเอื้อยเฮ็ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอ้าขังคักแท้อันนี้ หมดกับเข้ามาบ่ได้แล้วนี่เนาะลูก <laughs> มัดคักแท้จ้ะ ยังบ่ได้พากันเฮ็ดนานอยู่ ผู้แหละพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนเพิ่นแล้วผู้แหละพากันปลูกผักยังสามสาว ผักบุ้งบ่ ผักบุ้งกับผักหยัง ผักไว้คั่นสุ่มน้ำแล้วอะ ผักกาดเนาะผักกาดผักบัวผักหอมแล้วใส่แจ่ว อะลูกอะข้าวอะ บาบาบา อย่าไปเฮ็ดแห้ง <laughs> มันสิล้ม เออเอื้อยออกให้ได้อหะลูก
มันมันอ่อนเอง
อืม <laughs> แน่งอ่อนแออยู่เอื้อยว่ะ เออเฮ็ดแน่นๆด้วยแหละเนาะอีเตอ ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นลุก <laughs> อย่าดึงอย่าดึงของเอื้อย โอ้ยบุญน่ะซองแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เปิดขึ้นแล้วก็ซองออกไอ้ซองเบิ่งเอื้อยเลยผู้ <laughs> ซองเบิ่งกันหมอลำเรื่องคือข้าวตะกี้บ่นี่เนาะ หมอลำเรื่องตะกี้นี่เอาผ้ามาขังไว้ใช่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พากันเจาะหูอันเปิดขึ้นเบิ่งสิแล้วบ่ก่อน <laughs> ใช่ไหมเกิบอ่ะลูก บ่มีเงินเข้าเบิ่งเนาะ พากันเจาะหูเข้าเบิ่งแหละซองเบิ่ง เอาใส่เกิบใส่เกิบลูกละเกิบรุดแหละบ่ต้องจ้าเอื้อยอย่าดึงขึ้นหาแนวมาเต็งไว้นะ ไม้หนักๆมาเต็งไว้เนาะ อ่าไก่กาจังบ่เข้ามาสะ เอาลูกอ่ะกินข้าวอ่ะ อุ้ยเปิดเบิ่งของเอื้อยได้ผู้มาแล้วจักเทื่อแล้วมานี่มีคนมาป่วน อ่ามีหยังเข้าตานะลูก หึ อ่ะข้าวนี่อ่ะมามา มามาอืมเอ้าเฮ้ย อ้ำ <laughs> ข้าวเย็นป้ายังไม่ได้หนึ่งข้าวซัก มาแม่ใส่เกิบมาก้อนเกิบรุดแล้วนี่ เอาไว้ เหยียบน้ำนะฮะลูก อืมเห็ดของเอื้อแห้งเด้อ <laughs> ทนุถนอมมันแน่ เฮ้เพิ่น <laughs> สองคนมัดผู้หนึ่งก็เข้ามาเฮ็ดนานมันได้นี่ เนาะ อื่นก็ปลูก บ่ได้พากันไปบุญกัน <laughs> จะได้ไปนะมวยบ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีรถมีราง ทางผู้สาวเพิ่นก็ได้จักได้อัน ทางเพิ่นสิมีรถรับจ้างพาไปเนาะคนละสิบละเศร้าก็ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะคือบุญธาตุนี่มีคนพาไปแล้วเอาเงินให้เพิ่นเนาะ เพิ่นมีรถพี่น้องเอ้ย คือเฮานี่รถจักรอ่ามีคันหนึ่งเนาะผู้หนึ่งไปแล้วก็แล้วสินะจักได้เปลี่ยนผัดเวียนกันไป <laughs>
เออ
บุญวันศาสตร์เนาะที่สองธันวาพี่น้องเอ้ยบุญ อ่าจักอย่างก็เพิ่นเอิ้น ทหารเนาะ ที่สองธันวาเพิ่นสิจัดทุกปีพี่น้องล่มใส่ไม้ได้ลูก <laughs> พอแล้วบ่ไม้พอแล้วบ่บัดนี้
พอได้ขาด
พอแล้วตื้อน่ะ พอแล้ว สองสามมื้อเพิ่นไปตัดไม้มาเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เฮ็ดกว้างๆโลดนี่ สิได้จักนานนี่เนาะ ทางป้าเพิ่นยังบ่มาอยู่
อีกกระดิว
มาลูกมาอย่าไปเฮ็ดของเอื้อยป้าป้าป้า
มันลองของ
<laughs> ป้าป้าป้าลูกป้า ป้าพอแล้วป้า
ลอง
<laughs> คึกเลยเพิ่นก็ได้อยากปลูกผักน้ำเอื้อยบ่นี่ฟังผักแม่สิถามนี่เบิ่งลูกสิปลูกผักหยังก็นี่ฮะ เจอสิปลูกผักหยังลูก เอ้ยเนาะ เอาบอกเอื้อยเด้อให้มันได้ขั้นส้มเด้อจ้ะ บอกเอื้อยเด้อ อือ <laughs> พี่น้องไอ้สวนผักเพิ่น พอดีเนาะพอดีพองามบ่ใหญ่บ่น้อย ปานกลางพี่น้องเอ้ย จ้าอา ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะใกล้ถึง อ่าเป้าหมายแล้ว <laughs> ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าทู่สะดุกสู้อีกจังหน่อยกันแล้วเนี่ย ซื้อมาแล้วว่านายผักในเนี่ย เออ แหละเท่าแล้วส่วนก่อน นะ ไปซื้อในผักมา อ่าปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปขึ้นไปเบิ่งป้าไปบัดนี้หนึ่งข้าวบ่เออปั๊บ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  ปั๊บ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  เออป้าเตอร์ก็ยังบ่มานี่เนาะเจอถากกักกักน้ำอยู่เนาะ บ่มีแนวมาต้อนก็ให้แกเจอนี่ <laughs> อืม อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ตอดได้นี่ ไก่ตอดได้นี่ ลุงยักไปใส่เด้เนาะบ่ถือเลขแหละ เมื่อ ลบอยู่เฮือนเลย ลงมาเลยลุงยักษ์นี่เนาะ เฮ้ย ไปไป ที่เอ้ยไปใช้สะนี่ ไอเตอร์ไปใช้สะนี่ พี่น่ะส่วนป้าพี่ได้กินแล้วนี่ เนาะทั้งพุ่นกำลังเฮ็ดทั้งพี่จนได้สีข้ามสมเลยพี่น้องเลย แม่ผักกาดงามแท้ลูกนี่ กินกับลาบไก่เลยเนาะ ผักกาดอย่างก็ปลาเพิ่นเอิ้นนี่ปะ ผักกาดซองเนาะเอาบานผักกาดใบน้อยๆผักกาดตดบ่ นั่นบ่
ยังว่านอยู่พุ่นน่ะกำลังออก
เออพุ่นนะ แล้วปลูกฮอดผักขนมคะน้าพี่น้องเลย
ขนาดเพิ่นเอามาให้เดบุง เกี่ยวหยาบ
<laughs> เอาลูกอ่ะกินข้าว อ่ะยาดะบัดนี้ กินไปหลายข้ามเติบเดี๋ยวเอาบายเกลือให้เพิ่น
ที่บ้านบ้านนี้
เอาลูกอ่ะเออเอ๊ะบ่จับบ่จับบ่จับทิมทิมทิม จับไปทุกทิม อืมผักบัวก็งามซ้ำน่ะ ไว้ใส่
ใส่
แกงเนาะ แกงปูแกงปลาพี่น้องเลย เฮ้ยไปใส่เลย โอ้ยไปเก็บหันเก็บ เก็บหันเก็บนี่ได้เพิ่นน่ะปั๊บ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 มาพี่พี่พี่คุณน่ะอ้าป้าได้บกล้วยมาได้ใส่น่ะ หึ
เพื่อนแหละ
เอามาตอนใดวะเตอป้าดโต เสื่องกันลีอันนี้คุณน่ะ น้ำกระสอบก็มี
ใช้กันกด
อืมน้องเลย พอดีงามพอดีอัน เฮ็ดกล้วยบดชีได้นี่ป้า เบิ่งซีมันก่อนเด้อเอาบ่ลูก เอากล้วยวะนี่ อ่ะอ่ะ บ่เอาลูกมันมันยังบ่สุกลูก
ไปทางนี้นะ ไปทางเดียวนะ
อืมอืม เอาลูกละ อืม
โอ้ยเอาไปลายมึงแก้ลายได้กี่พวกได้
อืม อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยลูกละเทะ ลุกขึ้น อึบ อืม
ถ้าเคยเลยบอกหาเบิ่ง
เบิ่งแม่เอานี่ออกก่อนเบิ่งลูกสิเหยียบมันล่มนะฮะ
หน้าเอาหน้าอาบน้ำอยู่นี่น่ะ หน้าไปก็ได้ที่เดียว
อ้ามันกันเนาะเอาประตูเพิ่นเอามาพี่น้อง แล้วปลูกบ่นี่ปะ
ปลูก
แล้วปลูกมันมันอันนี้เนาะมันอย่างก็มันแก้วบ่เพิ่นเอิ้นเฮ้ย
เกี่ยว
มันแก้ว แล้วปลูกแล้วเอามาเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะหนึ่งแล้วหนึ่งเมื่อวานนี่ เนี่ยไว้หนึ่งรอบน่ะ
นายย่างไว้ให้เราเลยน่ะ
อืมกล้วยงามมะลินี่เนาะ กล้วยน้ำเพื่อนนี่บ่ปะ
ปวดเลือดรักมือชื่นหนึ่งสองสามมือ
เออต้นนี้ได้นี่เนาะ
แม่นบ่ได้บ่เนี่ย
เบิดแล้วบัดนี้เนาะเหี่ยนไปแล้วผู้
เขียนบ่ได้
ลมพัดอ่าต้นมัน ใบจนสอยเบิด ป้าจะเครือนี่
เพื่อน
โอ
จะสอบกัน้ยังได้
ตะ น่าจังว่านะเครือหนึ่งพี่น้องเนาะจักได้จักวี
สิบหกว่ะ
ป้า
อ๋อจ้ะ
ตะ กล้วยเครือหนึ่งสิบหกวีพี่น้องเอ้ย
ถ้าหายจะเปิดไปแม่คนนี้นะจะไปเว้ย
มีแต่หมากใหญ่ๆตึงๆเนาะ
ให้มันชุกกับข้าวก่อนจะกิน
อืม
ต้มกิน
บ่ลุงเห็ดแม่กล้วยบดชีนะ
แล้วได้มันชุกก่อน
เอาไว้ซ้ำนี่แล้ว
เดี๋ยวนี้มันยังบอกคักเลยชาร์จอันนี้นะ มันชุกมันเละก่อน
ให้มันชุกก่อนบ่
อืม บดซีมันแซ่บเลยได้
ตั้งกันหนึ่งใส่ตู้ไว้เนาะใส่ช่องฟิตไว้กินเย็นๆนะ
มือจะหาเนี่ยผักไม่เลย
แซ่บไหม
เอาบอกว่าแม่วัดมุ่งมาเรื่อง
มันมันอยู่นะคุดรถนะพัก
อืม
ก็ได้ค่ะ
นะคุดเนี่ยรถแล้ว
เริ่มมุ่งอันเดียววะเนาะมันจะไปพอ
วัดมุ่งลางเรื่องก็ได้ค่ะ
ไปแฮะไก่ตอดได้ลูกไก่กินกล้วยมั้ยนะฮะ
เอ้าเฮ้ย
อ้าวหมาคบไก่น้อย หมาคบไก่น้อย เฮ้เชะเบิ้งมากับเปื้อนเปี้ยนอยู่ มาลาย อืมอืม ลบไหมลูกคอยย่างนะ
ไปหาใหม่ว่าใช่สิเอ๊ะที่จะทาง
อืม
เอ้า ห้าวัน บางนกงัวไม่แพ้เลยว่า
อืม หวานจ้อย เฮ้เบิ้ง อืม มาพี่ลูกมามามา
ก้อย
มาพี่มาพี่
มาหน่อย
เชะเชะ
แข็งครับ
อืมอืม คอยย่างเนี่ยตะเปะตะปะพนย่างนะ
แล้วก็จะหาไม่
เกือบก็ยังรวมอยู่เกือบนะ <laughs> รุดตลอด
เก็บรีได้ไหม
ขาหักเราไปจักมาครบกี่นี่
ยังอยู่
โอ้ลุกละลุกลุกลุก
อันนี้ได้สิขาหักเลยนี่ เราพุบเราภาค
อืมเกือบรุดแล้วนั่นเกือบเพิ่นรวม เหยียบไม้ได้มานะ เหยียบไม้จำเอ็นได้ มาลงไหมเหยียบเกือบให้ไหม
ไว้นั่นเด้อมัน
โอ้ยใช้เกือบมาสาวหน่อยกันเด้อปะลุง ซองแน่ซองแน่กล้วยป้าละมึงไงเครือหนึ่งได้ฮอดสิบหกวี
สาวไง ยังยังสี่หามีตรงนี้เนี่ย
อืมโต
เอาไปให้อันแม่ได้กดนะ
อัน มันมันเป็นได้มันสิเป็นอีกบ่นี่เฮ้ยต้นมันนี่ได้
โอ้ย ถ้าตัดไปบ่เป็นเนาะ
บ่ ยันว่าว่าไปเป็นอีกนะ
ตัดสิ มีแต่ลูกมันนะ ตัดไปดิ
เออเนาะ
ฉันสิตัดไป
ลูกตายเลย
บักทิมจะต้นมันบัดนี้เนาะ
ลูกตายเลยแล้ว
ปลูกไหม
เอ้าเป็นที่เนาะอันนี้นะ
เป็นบ่
อันนี้นะมันก็เป็นอันนี้นะแต่ว่าตัวมันเป็นนี่มันบ่เป็น
เอ อ เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเม็ดเฮ็ดเฮ็ดดู เม็ด มะนาวมะกอกพากันตามส้มตามกินเว้นนี่เนาะ
คันว่าอันใหม่มันมันบ่เป็น
บ่เฮ็ดนะลูกปะปะปะ ปะปะปะกินไหมมะกล้วยนะกินไหม
ไปไปไปมือสิมือสิมือ
ให้ป้ากินน้ำเนี่ยไปไป
กัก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 
ให้ป้ากับลุงกินน้ำเนี่ย
กักกักกักฮ่า
เออผู้น่าให้เลยเด้ แน่เพิ่นบ่อยากปานใดแล้วเพิ่นจังให้นะ
บ่ยากเฮ้ย
แต่ฉันนะโมคอนะมีแต่เฮ้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ทำยาก นะ
เออเอ๊ะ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 เกี่ยวมีหยังนะ บ่มีหยัง เบิ่งเบิ่ง เอาไปไป
เอาเมื่อ พี่แค่แบบเมื่อเด้อ
ไปลูกไป เฮ้อ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กันอยู่สั้นมีแต่ถ่ายกับลูกกับเต้านี่แหละนี่บ่ได้ไปฮอดที่ใดพี่น้องเอ้ย อ่ะอย่าพาเปิดพาเบื่อกันเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ อย่างไรก็ขอบคุณขอบใจที่เขามารับชมเนาะ แล้วก็กำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่มีให้กันเสมอมาขอบใจป้าลุงเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เขามารับชมส่องคลิปสนางน้องสละเนาะ มาเบิ่งน้องอินเตอร์น้อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย เพื่อมีรายได้ซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้ลูก <laughs> ลูกก็เพื่อสิใหญ่เนาะ น้อยๆนี่คนตัวน้อยๆนี่เพื่อสิใหญ่นี่ เอาลูกสาวน้อยปีปีปลายแล้วพี่น้องเนาะ ปีสองเดือนอ่าวันที่หกนี่แหละเนาะพอดีครบรอบสองเดือนพี่น้องเลย ปีสองเดือนแล้วน้องอินเตอร์ เฮ็ดดินของป้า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 เมื่อบ่เมื่อบ่ เมื่อบ่บัดนี้ ไม่ได้สอได้พุ่น ทำได้ดินนั่นโอ้ยชวนเมื่อก็มีแต่เหอะพี่น้องเอ้ยเสะเสะ เหมือนเสือเปื้อเปื้อนโอ้ตาหู ทำได้สิซักแม่นี่ อุตสาวน้อยกำลังไปเป็นซะเก็บหั่นเก็บนี่พี่น้องเลยเนาะ ใส่ปาก เก็บขี้ดินขี้แห่มาใส่เสื้อเปื้อนเบิดเลย อืม <laughs> ไปไปสันปะลุงอะเนาะพาสาวน้อยเป็นเมื่อหาอาบน้ำอาบในก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่เพื่อนป้าพี่น้องเลย ว่าผู้แหละถ้าเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วจังพาเพิ่นเมื่อหาอาบน้ำ มันนี่ก็บ่ได้หนาวปานใดดอกพี่น้องเลยเนาะอาบค่ำๆแน่ก็ได้ดอก ถ้ามันหนาวเนี่ยพาเพิ่นอาบแต่เว้นเนาะ อากาศปกติดีมื้อนี่ ฮ้อนตอนเว้นเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ลาปะลุงไปก่อนเด้อเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าปะลุงเลย แต่คลิปนี้ไปแล้วสบายดีปะลุงนะลูก จ้า สบายดีนมมือน้ำเลยลูก เด้อ ทุจ้าแน่กลัว ทุจ้าแน่สิพาไปซื้อขนมมาไว้ ทุจ้าแน่ ทุจ้าแน่ แล้วกันปะลุงเลยพุ่นหันหลังใส่แล้วพุ่น ทุจ้าแน่กลัวลูกเออจ้า ไปสบายดีเด้อไปลงไงเนาะไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ